สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่เนาะทำนายดวงกันนะคะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ลัคนากรกฎนะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภเนาะเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขอให้พี่ไพ่สำรับนี้เป็นคนบอกเป็นคนเล่าเรื่องนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะตรงเป็นบางเรื่อง บางคนอาจจะตรงทุกเรื่องเลยเนาะ แต่เราเชื่อในพลังงานของไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่ทาโร่เปิดต่อหน้าใครนะคะ เรื่องนั้นมักจะเป็นของคุณนะคะ มาดูกันว่าวันที่หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ช่องเราจะเป็นการอ่านแบบไทยเนอะเราจะขอตั้งจิตอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะคะ และเราขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่นะคะ ให้กับคุณคนที่เกิด ราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะสิบใบเนอะ มาดูกันว่าช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรนะคะ และกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณ คนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมาดูกันนะคะ ใบแรก Two of Swords นะคะ Two of Swords เป็นลักษณะของความโลเลความไม่มั่นใจ มีทางเลือก มีทางแยก แต่ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดี ไม่รู้จะไปซ้ายหรือจะไปขวา ไม่รู้จะหยุดหรือจะไปต่อเนอะยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ อยู่ในช่วงของของการคิดอยู่ว่า ช่วงนี้จะทำยังไงกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นดีเนอะดาบหมายถึงปัญหาเนอะและอันนี้มันมาถึงสองอย่างเนอะมันเป็นลักษณะของความโลเลความไม่มั่นใจนะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังสุขภาพในเรื่องของสายตาด้วยนะคะอืม Page of Wands นะคะ การเรียนรู้เนาะการเรียนรู้การได้ไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ในสิ่งที่เราไม่เคยทำนะคะ เราเหมือนเราจะมีประสบการณ์เพิ่มขึ้นเนาะการลงทุน การงานเนาะเรียนรู้ในเรื่องของงานใหม่ งานชิ้นใหม่ งาน นวัตกรรมใหม่ หรือสิ่งที่เราอยากเรียนรู้อยากเดินทาง อยากทำมานานแล้วเนี่ยช่วงนี้เราจะได้ทำนะคะอืมแปดดาบไอ้แปดคทาขอประทานโทษแปดคทาเนาะ แปดคทาเป็นลักษณะของอะไรที่พุ่งเข้ามาด้วยความรวดเร็วคทาหมายถึงงานเนาะและ แปดคทามันก็หมายถึงงานที่พุ่งเข้ามาหาเราด้วยความรวดเร็วนะคะ ใครตกงานอยู่ใครรองานอยู่เนาะกำลังจะได้รับการติดต่อสัมภาษณ์งานเนาะเราสมัครงานไว้ทางอีเมลเนาะก็กำลังจะได้รับการตอบหลักตอบกลับเนาะเรียกสัมภาษณ์คือมันจะมาจาก มาจากเขาเรียกว่าอะไรออนไลน์อะ โทรเข้ามา อีเมลตอบกลับมานะคะ หรือถ้าคุณไม่ได้ทำงานบริษัทนะ คุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเนอะ ช่วงนี้เหมือนมีความคิดอยากขยับขยาย อยากขยับขยาย อยากเพิ่มงาน อยากเพิ่มสาขาให้มันมากขึ้นเนอะ เขาเรียกว่าเพิ่มธุรกิจ เพิ่มแฟรนไชส์เนอะ งานมากขึ้น เงินก็มากขึ้นด้วยนะคะ อืม Four of Cups Four of Cups เป็นลักษณะของการหยุด การนิ่ง การเฉย การ ใช้สมาธิ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักเนอะ ไพ่ถ้วยหมายถึงความรักใช่ไหม มีคนมาหยิบยื่นโอกาส มีคนมาหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ให้คุณในช่วงนี้ แต่คุณยังไม่อยากรับ เออ คุณอยากใช้ความคิดอยู่นิ่งๆ คิดไตร่ตรองกับตนเองให้แน่ใจให้มั่นใจก่อนนะคะ หรือช่วงนี้อาจจะใช้สมาธิอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักนะคะ โอ้ Queen of Pentacles Queen of Pentacles เป็นลักษณะของคนที่มีเงิน มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ และก็มันก็มีขึ้นแล้วด้วยเนาะ คุณเป็นคนที่แบบมีเงินอยู่กับตัว มีเงินเยอะนะ มีเงินเยอะ มีเงินมาก เป็นราชินีถือเหรียญนะคะ เป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างมีอีโก้เออ มีความคิดเป็นของตนเองเนาะ แต่งตัวเรียบหรูดูแพงนะคะ เป็นคนที่บริหารจัดการ งานก็เก่งเนาะ เงินก็เก่งนะคะ เป็นลักษณะของคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ เป็นคนที่ เขาเรียกว่า มีความมั่นคงเนาะ มีทรัพย์สินมากนะคะ ดูแลทรัพย์สินได้เป็นอย่างดีนะคะ ทำอะไรก็จะคำนึงถึงในเรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องของการเงินเป็นหลักนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้าง สุภาพเรียบร้อย ถ้าเป็นบุคลิกเนาะ สุภาพเรียบร้อย แล้วก็สุขุมเยือกเย็นไม่วู่วามนะคะ อืม เขาเรียกว่าอาจจะเป็นในลักษณะของคนที่รักงานศิลปะเนาะ ชอบงานศิลปะ แล้วก็รักสัตว์เลี้ยงประมาณนี้เนาะ ชีวิตดีอุดมสมบูรณ์มีความสุขนะคะ สามารถเลี้ยงดูตนเองได้เนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเนี่ย เอ่อ คุณอาจจะมีครอบครัวที่ร่ำรวยนะคะ ครอบครัว support เนาะ หรือมีธุรกิจที่มั่นคงนะคะ ประสบความสำเร็จทางธุรกิจนะคะ หาเงินเก่งเนาะ แต่ว่าในช่วงหนึ่งก็อาจจะเป็นลักษณะของคนที่ อืม ต้องจัดการปัญหาในเรื่องของการเงินให้ให้เรียบร้อยนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกที่ค่อนข้างจะนิ่งๆ ดุๆ เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนสวยเลิศเชิดอ่ะ เออ มีอีโก้เนาะ ไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครเนาะ ในบุคลิกของของไพ่ใบนี้นะคะ แต่ว่า มีในลักษณะของการบริหารจัดการในเรื่องของการเงินเก่งนะคะ งานอะไรที่คุณทำเนาะ อาจจะเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย เขาเรียกว่าก็สำเร็จ โดยดีนะคะ ใบที่หกของคุณจะเป็น Ten of Wands เนาะช่วงนี้งานเยอะงานเยอะงานหนักงานแบกภาระเนาะงานต้องใช้แรงอ่ะเออใช้แรงใช้ ใช้ หยาดเหงื่อแรงงานเนาะในการทำงานให้มันประสบความสำเร็จในช่วงนี้นะคะก็ ทำงานเยอะทำงานหนักแบกภาระในช่วงนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะอาการเจ็บป่วยคอบ่าหลังเนาะปวดหลังระมัดระวังนะคะนั่งนานอาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมเนาะ อืม ไพ่แปดดาบนะคะ แปดดาบหมายถึงอุปสรรคและปัญหาเนาะ มันจะมีปัญหาบางอย่างที่มัน ยังแก้ไขไม่ได้นะคะปัญหารายล้อมเนาะเหมือนถูกบล็อกอยู่ในปัญหาหาทางออกไม่เจอกับปัญหานี้นะคะ หรือเป็นลักษณะของปัญหาที่เราไม่ได้เป็นคนก่อแต่เราต้องเป็นคนแก้เหมือนเราถูกมัดมือชกให้แก้ปัญหานี้อะค่ะและตอนนี้เราก็ยังหาทางแก้ปัญหานี้ไม่ได้นะคะเหมือนติดกับอยู่ในปัญหานะคะ ใครที่รอข่าวจากทางไกลจากต่างประเทศนะคะมี มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้รับข่าวมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้รับความมั่นคงในเรื่องของงานเนาะได้รับเขาเรียกว่าอะไรมีหุ้นส่วนคู่ค้า คู่ค้ำทำให้งานของเรากิจการของเรามันพัฒนามันมั่นคง อย่างต่อเนื่องนะคะรอข่าวทางไกลต่างประเทศก็มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้รับข่าวในช่วงนี้โอ้โหไพ่อีกใบเป็น The Death นะคะ The Death เนาะอุปสรรคปัญหามรสุมชีวิตเนาะ บางคน เขาเรียกว่า มีปัญหาในเรื่องของ ของงานของเงิน มีความเสี่ยงบางคนถูกหลอกถูกโกงเนาะหรือบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะแต่ว่าทุกๆปัญหาที่เราได้เจอได้เจอมาแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นวิบากกรรมเนาะต่อจากนี้ปัญหาเหล่านั้นมันจะจบเนาะเรากำลังจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่พัฒนาในสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะอือหือ King of Pentacles โอ้โหมีทั้ง Queen มีทั้ง King จบอุปสรรคปัญหาและไปพบเจอกับความร่ำรวยซะเนาะ ความมั่นคงอย่างมากในเรื่องของการเงินกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วเนาะหลังจากที่คุณผ่านอุปสรรคมากมายในชีวิตเนาะ มานานับประการนับไม่ถ้วนเลยไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของสุขภาพร่างกายที่เจ็บป่วยเนาะต่อจากนี้พอเรารักษาเจ็บจบขั้นตอนแล้วเนาะ มันก็จะพัฒนาดีขึ้นสุขภาพแข็งแรงนะคะกำลังจะมีเงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งเข้ามาหาคุณในช่วงนี้เนาะบางคนอาจจะได้เงินที่มาจาก เอ่อเงินประกันเนาะอืม เงินที่มาจาก เออเราเราพูดได้ไหมเงินที่มาจาก เงินประกันน่ะอืมความเป็นความตายประมาณเนี้ยเงินก้อนนี้ก้อนใหญ่ด้วยนะคะเนาะแต่อีกในหนึ่งเนี่ย คุณได้เจอเจอกับคู่ชีวิตที่มีความมั่นคงอย่างมากในเรื่องของการเงินเนาะอันนี้มันเป็นทั้งคิงทั้งควีนเนาะคนที่เป็นคู่ทรัพย์คู่โชค เนาะคนที่สร้างตัวตนสร้างฐานะมาด้วยกันจนมันเกิดความร่ำรวยเนาะและช่วงนี้ชีวิตก็ดีมีความสุขเงินเยอะเงินมากมีความ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเลยนะนี่ King of Pentacles มาพร้อม Queen of Pentacles เลยนะคะ อืมช่วงนี้ใครที่เจ็บป่วยอยู่เรามัดระวังในเรื่องของดูแลในเรื่องของสุขภาพนะคะหรือคุณอาจจะเป็นในลักษณะของคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ แพทย์หมอพยาบาลกู้ภัยแบบนี้ก็ได้นะคะหรือคนที่เป็นนักอ่านไพ่พยากรณ์ก็ได้ใน The Death นะคะ โดยรวมแล้วก็ ทุกอย่างมันที่เป็นอุปสรรคที่เป็นปัญหามันกำลังจะจบนั่นแหละนะคะมันกำลังจะจบและกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่เดี๋ยวเราขอให้พี่ไพ่สำรับนี้นะคะมั่งมีสีสุขเนาะเป็นไพ่ออราเคิลแบบไทยนะคะที่เราเพิ่งได้มาใหม่เนาะขอให้พี่ไพ่ช่วยขยายสรุปสรุป อีกให้ให้อีก <laughs> พูดสลับกันซะงั้นขอให้พี่ไพ่ช่วยสรุปให้อีกสามใบนะคะในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงวันที่หนึ่งถึง สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ ใบแรก ใบที่หกสิบแปด ใบที่หกสิบแปดเป็นลักษณะของเหมือนเหมือนมีคนนอนกินที่อยู่นะคะเออมีคนนอนกินที่อีกคนนึงอยู่ เนาะเหมือนนอนสบายอยู่คนเดียวอ่ะเอออีกคนนึงนอนคุดคู้อยู่นะคะมันเป็นลักษณะไพ่ใบนี้ชื่อ จัดการ <laughs> ไม่ใช่จัดการจัดสรร จัดสรรนะคะเป็นลักษณะของการอีกฝ่ายหนึ่งยอมที่จะสงบเรียบร้อยและมีอีกฝ่ายหนึ่งได้เปรียบอยู่เสมอเหมือนผู้หญิงเป็นใหญ่อะเออผู้หญิงเป็นใหญ่ในบ้านในครอบครัวนะคะเออมันมันไม่ได้ว่า เขาเรียกว่าอะไรเราไม่ได้แบ่งกันโดย ห้าสิบห้าสิบมันเหมือนกินที่อีกคนหนึ่งอยู่เนอะเออ เอ่อถ้าการงานเหมือน กำลังจะเกิดเหตุการณ์การแบ่งปันที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะมีอีกฝ่ายได้เปรียบอีกฝ่ายเสียเปรียบนะคะในเรื่องของการเงินนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ยอมเสียสละให้คนรักให้ครอบครัวได้อยู่สุขสบายนะคะหรือช่วงนี้อาจจะนอนหลับไม่ค่อยสนิทเนอะหรือ หรือ มีบางคนหลับไม่สนิทนะมีบางคนหลับสบายอยู่ อาจจะเออเขาเรียกว่าอะไรหลับลึกเนาะ ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยอาจจะมีมุมที่ มุมส่วนตัวที่ ต้องเจอเจอกับคนที่ต้องยอมกันจริงๆอ่ะถึงจะอยู่กันได้เออประมาณนี้นะคะ หรือมันเป็นลักษณะของการเสียสละให้อีกฝ่ายหนึ่งได้สบายเนาะถ้าถ้าสมมุติเราเป็นคนมีคู่เนาะเหมือนคู่ของเรายอมเสียสละเนาะยอมที่จะ นอนคุดคู้อยู่แล้วก็ให้เราได้อยู่อย่างสบายอืม มาขออีกสองใบนะคะมาดูกันนะพี่ไพ่มีเรื่องใดสิ่งใดที่อยากจะบอกอีกนะคะพี่ไพ่สำ สำหรับ มั่งมีสีสุขนะคะ มาอืม โอ้เกี่ยวกับการนอนเนาะเกี่ยวกับความฝันน่ะเนี่ยบางคนหลับลึกอย่างที่เราบอกหลับลึกจนฝันเนาะฝันเห็นพระพุทธรูปเห็นพระเห็นพระไม่ใช่พุทธรูปเห็นพระเนาะการหลับฝันเห็นพระเนี่ยเป็นเรื่องดีนะคะเหมือนโชคลาภกำลังจะเข้ามาเนาะความสุขกายสบายใจนะคะ อืมเห็นพระธุดงค์อืมหลับเห็นพระธุดงค์นะคะเป็นลักษณะของความสุข ขออีกใบหนึ่งอืม อืม ยี่สิบสามเนาะยี่สิบสามเป็นลักษณะของการใช้ใช้เครื่องทุ่นแรงอ่ะเออเหมือนใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเข้ามาช่วยในเรื่องของการงานเข้ามาช่วยในเรื่องของการตัดสินใจการลงทุนเนาะการใช้ เทคโนโลยีเพื่อการต่อยอดทางธุรกิจเนาะในเรื่องของ อืม สุขภาพช่วงนี้ให้ระมัดระวังอะไรที่มันมาจาก ยาฆ่าแมลง อะไรประมาณนี้เนาะหรือกับอาหารฝุ่นละออง อะไรประมาณนี้นะคะก็จะทานผักทานอะไรก็ล้างอะไรให้มันละเอียดเรียบร้อยสะอาดนะคะหรือช่วงนี้คนโสดอาจจะมีความสุข กับงานกับธุรกิจกับการได้ของเล่นชิ้นใหม่ๆก็ได้นะคะหรือ ถ้าคุณเป็นคนมีคู่เนี่ยเหมือนคู่ของคุณจะให้ความสนใจกับกับสิ่งภายนอกหรือไปเรียนรู้ที่จะทำอะไรใหม่ๆนะได้เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆมาก็ไปสนุกอยู่กับการเรียนรู้ในสิ่งนั้นในตอนนี้นะคะในดูในเรื่องของไพ่ใบที่หนึ่งเนาะเอาใบที่หนึ่งมันเป็นลักษณะของฝันดีนะคะ ฝันดีมีความหวัง นะคะเป็นลักษณะของการมีโอกาสดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะการฝันถึงพระเนาะ การได้เห็นพระเนาะการเขาเรียกว่า เหมือนชีวิตจะดีขึ้นนะคะการงานดีเนาะได้พบครูบาอาจารย์นะคะเป็นเป็นนิมิตที่ดีนะคะการเงินก็กำลังจะดีขึ้นสุขภาพแข็งแรงพักผ่อนให้เพียงพอนะคะคนโสดถ้าคุณยังโสดอยู่ในช่วงนี้ก็ เขาเรียกว่าให้ แสวงหาไปในธรรมะจะดีนะคะ ถ้ายังไม่เจอเนอะแต่ถ้าคนมีคู่เนี่ยแนะนำให้ มีสติเนาะเหมือนเรา มีธรรมะอยู่ในใจเนาะมีสติมีแนวทางมีความคิดที่จะปรึกษาหารือกันในคู่ชีวิตนะคะโอเคนะคะเราอ่านให้ประมาณนี้นะคะ ก็ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ยัง ส่ง คอมเมนต์เข้ามาเนาะถูกใจคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกับตัวเราแล้วก็ ช่องด้วยนะคะเราขอบคุณมากๆเลยนะคะใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเรานะคะติดต่อที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะหรือใน วันนี้เนาะใครดูคลิปแล้วนะคะ อยากขอบคุณเราก็กดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปนะคะหรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนะคะเราอาจจะพูดติดๆขัดๆตะกุกตะกักไปบ้างเพราะมันเป็นการทำคลิปสดเราไม่ได้มีสคริปต์นะคะยังไงผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ